คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นคำหยาบคาย พฤติกรรมล่อแหลม อาจไม่เหมาะสมกับเด็กและเยาวชน ซึ่งจะทำให้เกิดวีรกรรมการลอกเลียนแบบได้ เด็กๆ น้องๆ หนูๆ ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ที่ไม่เสพกัญชาและยาเสพติด
อ้าวมื่อนี้ก็มาอยู่กับเกมมาเก๊าครับมาเก๊าสวัสดีท่านผู้ชมไอ้ที่เขามาครับผมเมื่ออยู่กับมาเก๊าครับเป็นเกมแรกที่ผมจะเล่นลงคลิปอืมอ่า มีทุนอยู่พันห้าครับเอามากด free spin scatter นะครับเพื่อน อ่า scatter ลงมาเป็นเกมที่เล่นง่ายครับ ทุกคนเล่นได้ใครๆก็เล่นได้ครับ แต่ผมส่วนมากผมไม่ค่อยปั้นเองผมจะมากดหนังสือมันเสียเวลาผม free spin อย่างเดียวผม อ่ะมาแล้วครับลูกเต๋าไฮโลมากันไป วายวายมาคูณครับแปดสิบบาทครับทุนพันหาได้ขึ้นมาเนาะพี่น้องเอ้ย เอามา เอียงน้ำบาทเหนียว เอา คูณสี่ครับสี่สิบสี่บาท สองร้อยเอาวายมาครับวายเอาวายสามครับเต็มเต็มครับเอียงน้ำบาทนี่อืม วายอีกครับ กินครับ ลงมาลูกเต๋าลูกลูกเต๋าโมมี่โอ้พี่น้องเลย กินครับเก้าร้อยครับ มาครั้งแรกก็กำไรแล้วนะพี่น้องเออ ลูกเต๋าไปเลยครับ เออเอียงน้ำบาทนี่เอาอืมลงมาอืมคูณสิบอืม ดึกดึก โอ้ยจะกำไรขึ้นแล้วพี่น้องเลยได้ทุนขึ้นซะดอกต่อไปนี่เหลือสิบเอ็ดเทื่อเป็นกำไรไปนี่ เพราะมันหมุนสิบหาเทื่อดิ มาคิว กิน เออ สิบสองครับคูณสิบสองไปแล้วพี่น้องคูณสิบ สามครับวายมาอีกแล้วครับกินเต็มเต็มครับ ห้าร้อยครับสองพันอัพ โอ้บอน้ำบรันแล้วมันกินตอนนี้มันไหลตลอดเลยตอนนี้มันไหลตลอดเลยพี่น้องอย่างน้อบาทนี่เนาะ อย่างน้อบาทเนี่ยอู้เศร้าแล้วเนาะเศร้าแล้วเนาะอู้ย เย้ย ห้าพัน ไหลลงไปอีกลงไปอีก เออโอ้โหแตกคักแตกเนี่ยแตกสี่พันพุ่นละ ดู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  ลีกแปดเทื่อ อ่าโอ้เตรียมเตรียมครับแปดเทื่อเนี่ยมันต้องมีอีกรอบนึงผมว่าเนี่ยมันจะไรของมันนี่ เออ เงียบพี่น้องเงียบอ่ามาแล้วครับยี่สิบสองคูณเยอะนี่พี่น้อง ถ้าลงดอกทีละดอกเนี่ยคูณมันจะเข้าเยอะมากเลยเนี่ยเห็นไหมเนี่ย นะ เห็นไหม ตะกี้เนี่ยคูณยี่สิบสี่ไงสมมติว่าลงอะไรอันนึงนี่โอ้เข้าเยอะเลยพี่น้องเอ้ย ว้าว โอ้โหเต็มเต็มพี่น้อง อืม อืมอหย่างน้ำบาทเดียว พูดหลายแต่โอ้ทู อืมเอา วายมาอีกวายมาอีกลงอีกอืมวายเลยอีกทีนึงพี่น้อง คูณเสาเก่าแล้วอืม สามสิบลงอีก อืม โอ้เก่าพันเนาะโอ้สามสิบเอ็ด โอ้เลยอีกสามเดือนครับคูณสามสิบเอ็ดนะพี่น้อง เอียงน้ำบาทอีน้องคือว่าแจกคักแจกแน่แถว มา ลิกมาอีกมาอีกมาอีกเอ้ย มาอีกอ่ะมาสามสิบเอ็ดหนักนะเนี่ยเจอคูณหนักเนี่ยหนักนะพี่น้องเนี่ยเนี่ยเนี่ย หนักอีกบ่นี่นั่นวายอีกบ่ มิดว่ะ นั่นอู้หนักหนักคูณหนักพี่น้องหนักหนักคักหนักเนี่ย โอ้อีกคนหนึ่งก็คูณสามสิบห้าเนาะทุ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  พันหาพี่น้องพันหาตกหมื่น ทู จังจังจังเศร้าเท่านั้นตัวได้ละเด้มันสิดูดขึ้นได้บัดนี่ ตาเขาเศร้าเด้ เอาพี่น้องค่อยพอกันไหมพี่น้องมื้อนี้ผมได้แล้วเด้ผมก็เศร้าไปไปไป อีหยังเนาะบาทเนี่ย